สวัสดีครับ เรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมนะครับ วันนี้กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ใน วันนี้นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ วิชานาฏศิลป์นะครับ ซึ่งในนาฏศิลป์เนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทด้วยกัน แต่วันนี้ที่เรายกมานะครับก็คือการเรียนเรื่องของละครนะครับ มาดูกันว่าละครที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะครับก็คือละครย้อนดูชีวิตทำไมคำว่าละครย้อนดูชีวิตถึงมีบทบาทนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเราจะเห็นทั่วๆไปนะครับ ละครนะครับที่เราเห็นนะครับทุกเช้าทุกเย็นนะครับประเทศเราเนี่ย ชอบมากนะครับมีละคร ให้ได้ดูกันนะครับหลากหลายรูปแบบเลย นะครับแล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยละครเนี่ยมันมีโครงสร้างนะครับครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ย ดูกันอยู่เป็นประจำแล้วนะครับ อ่านะครับสำหรับละครเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงการแสดงที่เป็นเรื่องราวนะครับมีการสะท้อนมุมมองของชีวิตนะครับละครบางเรื่องนะครับก็ได้สะท้อนมุมมองนะครับความเป็นจริง นะครับเรามาดูองค์ประกอบของบทละครด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับโครงเรื่องนะครับหลักประกอบสำคัญนะครับอันดับแรกของละครเนี่ยนะครับมันจะต้องมีโครงเรื่องในการนำเสนอนะครับโดยโครงเรื่องเนี่ย มีคอนเซ็ปต์ของมันง่ายๆนะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับประกอบนะครับกับ การดำเนินเรื่องนะครับซึ่งละครที่ดีนะครับละครที่น่าติดตามเนี่ยก็จะต้องมีลำดับนะครับเหตุการณ์นะครับตั้งแต่ต้นนะครับการเจอปัญหาการพบปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็ตอนจบนะครับการคลี่คลายปัญหานะครับซึ่งโครงเรื่องนะครับแล้วแต่ผู้สร้างนะครับว่าผู้สร้างจะนำเสนอมันยังไงนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะนำเสนอด้วยจุดจบก่อนนะครับแล้วถึงจะเล่ามาถึงจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของผู้สร้างแต่ละคนนะครับ สองนะครับตัวละครและก็การวางลักษณะนิสัยของตัวละครนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ละครเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับการวางรูปแบบของตัวละครนะครับมีพระเอกมีนางเอกมีเพื่อนพระเอกนะครับอันนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบโดยหลักนะครับซึ่ง การจะทำให้ละครเนี่ยน่าสนใจนะครับการวาง นิสัยนะครับของตัวละครนั้นๆเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าจะทำให้ จดจำได้นะครับว่าตัวละครแบบนี้นะครับแสดงอาการหรือมีนิสัยอย่างไรนะครับซึ่งนิสัยพวกนี้แหละครับมีส่วนสำคัญให้การดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะต่อเนื่องกันนะครับเช่นถ้านิสัยพระเอกนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีความเป็นคนดีดูแลมีน้ำใจนะครับนี่ละครในแนวนี้นะครับก็จะเน้นสื่อสารในเรื่องของให้พระเอกเนี่ยทำดี เอาชนะความชั่วนะครับในขณะเดียวกันตัวละครที่เป็น ตัวร้ายนะครับก็แสดงบทบาท ความก้าวร้าวการมีอารมณ์นะครับแล้วการกระทำที่ส่งผล ให้เขาเนี่ยมีความดุร้ายนะครับแต่ในขณะเดียวกัน บางละครบางเรื่องก็อาจจะแฝงความดีในความร้ายซึ่งเราเห็นกันอยู่บ่อยนะครับ สามนะครับความคิดหรือแก่นของเรื่องนะครับซึ่งความคิดหรือแก่นของเรื่องเนี่ยก็อาจจะหมายถึงจุดมุ่งหมายที่ผู้สร้างนะครับได้กำหนดให้ละครในเรื่องเรื่องนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายแบบใด นะครับเช่น บางเรื่องเนี่ยละครก็จะสื่อสาร ว่าเราเนี่ยอยากจะสอนให้นักเรียนหรือสอนให้คนผู้ชมผู้ดูนะครับรู้จักการทำดีอ่านี่คือจุดมุ่งหมายของเขาซึ่งการทำดีเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีจุดมุ่งหมายที่ ชัดเจนนะครับแล้วก็บางเรื่องก็จะมีจุดมุ่งหมายที่มีความสอดแทรกไปในการกระทำของตัวละครต่างๆนะครับ แต่ละเรื่องแต่ละบทนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอันนี้แหละครับคือความน่าสนใจของละครในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ สี่นะครับการใช้ภาษานะครับซึ่งการใช้ภาษาเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะ นะครับชนิดหนึ่งนะครับที่ผู้แสดงเนี่ยได้ส่งสารนะครับถึงตัวละครในเรื่องนะครับเพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ชมนะครับซึ่งการใช้ภาษามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะอธิบายเนื้อเรื่องนะครับอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับผ่านภาษาที่ผู้แสดงนะครับได้ใช้นะครับ ห้านะครับเป็นเรื่องของเพลงนะครับซึ่งก็จะเป็นศิลปะอีกหนึ่งชนิดนะครับที่การใช้เพลงเนี่ยมีส่วนช่วยในบทละครเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเพลงเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นนะครับความน่าสนใจนะครับกระตุ้นถึงอารมณ์นะครับให้กับผู้ชมเป็นอย่างดีนะครับทำให้ ละครเรื่องเรื่องนั้นนะครับไม่จำเจเกินไปนะครับซึ่งเพลงเนี่ยมีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับเราจะเห็นได้ว่า ละครบางเรื่องเนี่ยก็จะมีเพลงประจำของละครเรื่องนั้นเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศในละครนะครับเสียงต่างๆที่เกิดขึ้นภายในละครนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะทำให้ละครเรื่องนั้นนะครับมีความน่าสนใจนะครับ และหกสุดท้ายนะครับก็คือภาพนะครับภาพก็คือ การแสดงออกของผู้ที่แสดงนะครับว่าเขาแสดงออกอย่างไรนะครับการกำหนดการกำกับภาพที่เกิดขึ้นภายในตลอดทั้งเรื่องของละครเรื่องหนึ่งนะครับก็จะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ละครเรื่องนั้นนะครับน่าสนใจนะครับบางละครเนี่ยถือว่าทำได้ดีในส่วนของผู้แสดงอ่ามีความ เข้าถึงบทบาทนะครับทำให้ผู้ชมเนี่ยเชื่อว่านั่นแหละคือการแสดงที่สมจริงนะครับแล้วก็ในส่วนเดียวกันเนี่ย การกำหนดนะครับภาพที่เกิดขึ้นภายในเรื่องเนี่ยครับสามารถแสดงได้นะครับถึงการเอาใจใส่นะครับของการผลิตละครละครหนึ่งนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นองค์ประกอบอ ของละครนะครับที่คุณครูมานำเสนอให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังได้ดูกันคร่าวๆนะครับ เชื่อว่าละครนะครับจะสามารถสะท้อนถึงชีวิตแนวคิดนะครับแล้วก็การกระทำ ของเราและสังคมของเราได้นะครับดูละครนะครับดูให้เกิดผลนะครับ ดูละครนะครับเพื่อปรับใช้กับชีวิตประจำวัน นะครับและคุณครูมีใบงานนะครับในช่วงท้ายชั่วโมงแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะสรุปในเรื่องของโครงสร้างบทละครได้นะครับผ่านใบงานที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะครับพบกันใหม่ในครูเขมเกษมสำราญนะครับเรียนออนไลน์สไตล์ครูเขมในบทต่อไปนะครับสวัสดีครับ